ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครบบาสเกตบอล เอ็น บี เอ Summer League ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันเสาร์ลงสนาม หก คู่ครับ โดย สอง คู่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจารย์ เจ เอ็น บี เอ วันนี้ครับ คู่แรก Orlando Magic เจอกับ Dallas Mavericks ตอนตีสามตามเวลาในประเทศไทยครับ และถัดมาตอนตีห้าเช้าตรู่ครับ Brooklyn Nets เจอกับ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ แต่ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ สอง คู่นี้ครับ ไปสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับมา หนึ่ง แล้วก็เจ็บไป หนึ่ง โดยทางด้านคู่แรกครับ นิวยอร์กนิกส์เจอกับอินเดียนาเพเซอร์ โดยคู่นี้ให้เลือกยืนฝั่งอินเดียนาเพเซอร์เป็นต่อประมาณ หนึ่ง แต้ม แล้วก็สามารถเก็บชัยได้สำเร็จ เก้าสิบเอ็ดต่อแปดสิบแปด ชนะไป สาม แต้มเท่านั้นครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นการดาวรุ่งอย่างแคมโจนส์ครับกดไป ยี่สิบเอ็ด แต้มกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์แล้วก็มีอีก สาม รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับ เสริมด้วยทางด้านเอนริเก้ฟรีแมนครับ สิบแปด แต้มกับ สิบ รีบาวด์และมี สี่ แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลเช่นกัน สุดท้ายเพเซอร์เก็บชัยได้อย่างสวยงามครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับ เป็นทางด้านเมมฟิสกริซลี่เจอกับแอตแลนตาฮอคส์ครับ ซึ่งเกมนี้ผมให้เลือกยืนฝั่งสกอร์สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แต่สุดท้ายไปไม่ถึงฝั่งครับจบแค่ แปดสิบแปดต่อเก้าสิบสอง รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่านั้น ซึ่งก็มีโอกาสที่จะข้ามไปสกอร์สูงได้ในควอเตอร์ที่ สี่ ครับ แต่ทั้งสองทีมก็ผิดพลาดกันเองครับ ทำสกอร์ไม่ได้เองครับ จบแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็กราบขออภัยในคู่ที่สอง โดยการวิเคราะห์ในเช้าวันเสาร์คู่แรกไปที่ออร์แลนโดเมจิกเจอกับ Dallas แมฟริกครับ โดยทางด้านออร์แลนโดเมจิกครับนำโดยเวนเดลมอร์จูเนียร์ครับจาเลนครัชเชอร์ อีธานทอมสันเป็นแม่ทัพครับโนอาเพนดาพาวเวอร์ฟอร์เวิร์ด ส่วนเซนเตอร์เป็นทางด้านสเกล ลิสบิสเซเรียครับ ส่วนทางด้าน Dallas Mavericks ครับนำโดยแรนเนมบาร์ครับน้องชายของเอนดรูเนมบาร์ของเพเซอร์ เสริมด้วยไมล์เคลลี่ตำแหน่งชูตติ้งการ์ด คูเปอร์แฟลกครับดราฟต์อันดับหนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า แม็กซ์เวลล์เลวิส โดยมีเซนเตอร์ยืนใต้แป้นคอยรีบาวด์คือจามาเรียนชาร์ปในวันนี้ครับสำหรับดัลลัส โดยดัลลัสเองชนะ หนึ่ง แพ้ สาม ในซัมเมอร์ลีกครับ ส่วนออร์แลนโดเมจิกแพ้ สี่ เกมรวด ยังไม่เคยชนะใครในซัมเมอร์ลีกครับ แต่ในเกมนี้ครับทุกสำนัก ก็กลับมองว่า Orlando Magic ครับเป็นต่อ Dallas Mavericks อยู่ประมาณ สี่ แต้มค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์พอสมควรครับ คู่นี้ยังไงก็ตามอยากให้หนีไปสกอร์ต่ำมากกว่า เนื่องจากทั้งสองทีมเกมบุกไม่ดีครับต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับการพบกันระหว่างทางด้านบรุกลินเนสเจอกับ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ โดยบรุกลินเนสครับนำโดย ที เจ แบมบ้า เคเลบแดเนียลส์ ไทสันเอเตียงครับดรูเทมมี่แล้วก็แดนนี่วูฟเป็นทางด้านเซนเตอร์คุมวงในคอยรีบาว ส่วนซิกเซอร์ครับวันนี้นำโดยดาวรุ่งอย่างเจเลนฮูเซฟิโนเป็นแม่ทัพ เสริมด้วยจัสตินเอ็ดเวิร์ดครับ วี เจ เอช คอมเบ้จอห์นนี่บลูมครับและอเดมโบนาเป็นเซนเตอร์คอยรีบาว โดยซิกเซอร์ชนะ สาม แพ้ สอง ในการเล่น เอ็น บี เอ Summer League ส่วนบรุกลินเนสชนะได้แค่เกมเดียวแล้วก็แพ้ไปถึง สาม เกมครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่มีความสูสีครับเนื่องจากผู้เล่นของทั้งสองทีมก็อยู่ในเลเวลระดับเดียวกันครับ แต่ส่วนตัวมองว่าผู้เล่นของซิกเซอร์ครับก็ดูดีกว่าเล็กน้อยทั้งจาเลนฮูสเซฟิโนแล้วก็อเดมโบนารวมถึงจัสตินเอ็ดเวิร์ดก็เคยเล่นให้กับชุดใหญ่ครับวันนี้เป็นต่อประมาณหนึ่งแต้มก็น่าจะข้ามฟากได้ครับคิดว่าซิกเซอร์น่าจะเก็บชัยได้ในเกมนี้ ทัศนะจารย์เจ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า คู่แรกเลือกยืนฝั่งต่ำ Dallas Mavericks หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไม่น่าจะถึงครับบอร์ดทั้งคู่ ส่วนอีกหนึ่งคู่ซิกเซอร์ครับน่าจะเบียดชนะบรุกลินเนสได้ในเกมสำคัญแบบนี้เลือกยืนฝั่งซิกเซอร์
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ